ไปชมกันต่อค่ะ ตามฉันมา ว้าว สวยจังเลยอะ ตู้เซฟบ่เนี่ย อย่ารู้จังว่าอะไรอยู่ในนั้น นี่เธอทำอะไรนะ อย่าเปิดนะ ไม่เอานะแค่นิดเดียว ดูนั่นสิ หยุดดูอะไรกันเหรออะ และภาพนี้คือ โอ้ แปลกจังหายไปไหนกันหมดแล้ว ว้าว เราอยู่ใน challenge
Let's go!
ให้ฉันเริ่มนะ มาเปิดกัน ไม่จริงนะ ฉันได้ตีนไก่ อี ฉันไม่อยากกินมันเลย ขอร้อง อย่าให้ฉันกินนะ เธอต้องกิน โอ้ก็ได้ อ๋อ มันน่ากลัวแล้วก็น่าขยะแขยง ไม่อยากจะเชื่อพวกเธอบังคับให้ฉันกินมัน อ๋อ ฮะ ฉันจะอ้วกแล้ว ฮะ นั่นมันตลกดีนะ เอาล่ะ ตาฉันแล้ว ว้าว ฉันได้เค้กแสนสวย ฉันฝันถึงสิ่งนี้มาตลอดเลย มีทั้งอมยิ้มแล้วก็เยลลี่อีกมากมาย ดาวก็สวยจัง นี่มัน10 เต็ม 10ไปเลยล่ะ โอ้ใช่ เอาล่ะ มาหั่นเค้กกันเลย เยี่ยมมาก
Awesome!
นี่มาเบล แบ่งให้ฉันได้ไหม หนุ่มหล่อนะ เอาแน่นอนเอาไปสิสแตน ขอบใจนะแมวน้อย นี่ โอ้ไม่นะ เค้กของฉัน เธอทำอะไรเนี่ยคริส โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ ก็ได้มาดูตู้ฉันกัน มันคืออะไรอะ เหมือนน้ำยาวิเศษเลย อันตรายไหมเนี่ย เอาล่ะ กลิ่นมันก็แปลกๆนะ ก็ดี ฉันว่า โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันคืออะไรกัน ทำไมพวกเธอไม่ขยับล่ะ โอ้เจ๋ง ฉันเร็วขึ้น3 เท่า วิ่งรอบโลกไม่รู้จบ ฉันไปได้เร็วยิ่งกว่าใคร ว้าว ค็อกเทลแสนอร่อย สุดยอดเลย เจ๋งจัง ไปกันต่อ โอ้ โทษทีนะ อ๋อ น้ำของฉันหายไปไหนอะ ไม่เข้าใจเลย ฮะ สาวๆยังตาค้างอยู่ตอนนี้ฉันจะแกล้งพวกเขาและพวกเขาก็ขัดขืนไม่ได้ มาเบลต้องมีหนวดแบบนี้ ฮะ และเค้ก มันต้องเป็นของฉัน ใช่แล้วอร่อยเกินต้าน สุดยอดเลย โอ้ ลืมคริสไปเลยนั่นเนี่ย ใช่แล้วตีนไก่ของเธอ เอาไปกินซะฮะ เอาเข้าไปในปาก เป็นอะไรเหรอ ดูเหมือนพลังวิเศษของฉันจะหมดลงแล้ว นี่สแตน นายทำอะไรเนี่ย มาเบลเอาหนวดมาจากไหนอะ อะไร สแตนนายเป็นคนทำฉันรู้ อ๋อ เอานี่ไปเลย ถามจริง ก็ได้ฉันสมควรได้รับมันฮะตลกจัง เอาล่ะสาวๆไม่ว่านะฉันจะเริ่มก่อน โอ้ไม่แย่ที่สุดตู้เซฟของฉันมีเลมอนเปรี้ยวๆอยู่อะโอ้ย โทษทีสาวๆแต่ฉันขอผ่าน อะไรอย่าเพิ่งบ่นนะเดี๋ยวฉันทำให้พวกเธอเห็นว่าฉันทำอะไรได้ โอ้ย ลูกอมเปรี้ยวยังดีกว่าอีก เลมอนเปรี้ยวพวกนี้ทำให้ฉันน้ำตาไหลได้เลยนะ เฮ้ย โอ้ไม่นะ เออ ฮะตลกจังเอาล่ะตาฉันและฉันได้ Pop It แล้วมันก็เป็นรูปหัวใจด้วย เจ๋งสุดๆไปเลยฉันชอบกด Pop It เจ๋งมันสนุกแล้วก็ผ่อนคลายมากฮะ
What's the matter with
คริส เธอทำอะไรเนี่ย ฮะ เอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้หนังสือเวทมนต์ แปลกจัง แล้วก็ลึกลับจริงๆ นายเคยเห็นแบบนี้มาก่อนไหม เอาล่ะ โอ้ อะไรกันเนี่ยแบบนี้ฉันไม่ชอบเลยไม่ชอบอะ ฮะ สัตว์ประหลาดอ๋ออะไรเนี่ย ไม่นะ ฮะฮะอา ช่วยฉันด้วยน่ากลัวคริส ฮะ ฮะ โอ้ไม่นะ นี่มันสนุกจัง โอ้รู้สึกดี ผ่อนคลายมากฮะอะไรอะ เอา Pop It ของฉันขึ้นมานะคนเลว แกทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่นะ สัตว์ประหลาดฉีก Pop It ขาดเลยพอ โอ้พอกันทีต้องถูกลงโทษ เอานี่ไปกินซะ เป็นยังไงล่ะ อย่ามาแหยมกับฉัน ฮะ ใครทำอะ สัตว์ประหลาดไปแล้วเหรอ เธอช่วยเรา ใช่ ฉันช่วยพวกเธอ โอ้ขอบคุณนะคริส ไม่เอานะพวกเธอ ให้ฉันเริ่มได้ไหม
Let's go!
โอ้ต้องอย่างนี้สิ โอ้ ฉันชอบโค้กมากๆ มีแฟนต้าแล้วก็สไปรท์ด้วย แต่ทำไมมันไม่ไหลออกมาล่ะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ มันคือเจลลี่ สุดยอดไปเลย มีสไปรท์ด้วย เจ๋ง ฉันจะกินให้หมดทุกรสชาติ อร่อยจริงๆ โอ้ใช่เหรอ
Cool.
โอ้ สุดยอด
Hey!
นี่คริส แบ่งเราด้วยได้ไหมอะโอ้ไม่เอานะ ช่างเถอะ มาดูกันว่าฉันได้อะไร อะไรอะฉันเกลียดหัวหอม นี่มันแย่ที่สุด มันแทบกินไม่ได้
Are you laughing at?
ฮะ
Oh my god.
ต้องรีบกินให้เร็วที่สุดแล้ว อ๋อ อี นี่มันแย่ที่สุดเลย ไม่นะ ฝันร้ายชัดๆ โอ้ขอโทษนะเพื่อนๆ ไม่ได้ตั้งใจนะ ยังเหลือตั้งหลายลูก แต่เธอต้องทำให้ได้นะ โอ้ก็ได้ ฮะ แค่อย่าคิดอะไรมากมาย รีบกัดเข้าไป เธอทำได้ยังไงเนี่ยมาเบล ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าฉันทำเสร็จแล้ว โอ้ยโทษทีนะ ฉันได้อะไรอะ โอ้สาวๆดูสิตะเกียงวิเศษ โอ้ เห็นปะ นี่ เจนนี่จงออกมา โอ้ โห ฮ่าฮ่า ข้าแค่ล้อเล่น ใครเรียกหาข้าจงขอพรซะเจ้าเพื่อนเอ๋ย ฉันอยากได้เจลลี่โค้กบ้างอะ ได้สิสบายมาก นี่คือเจลลี่ของเจ้า โอ้ขอบคุณนะเจ๋งไปเลย สุดยอดแล้วเจอกัน เอาล่ะ มาลองกันเถอะ โว้วอร่อยเกินบรรยายเลย ฉันชอบมาก นี่สแตน แบ่งให้ฉันบ้างได้ไหม แน่นอนกินเลย เอานี่ไปสิคนสวย ฮะ ทำไมลงไปเนี่ย ชุดฉัน ไม่ตลกเลยนะ นี่มันชุดโปรดของฉันนะ ฮะ ฮะ นั่นมันตลกจัง และฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง จินนี่ช่วยฉันด้วย คุณหนูต้องการสิ่งใด เอาอะไรล่ะ ฉันต้องการชุดใหม่นะ ขอร้อง ได้เลย ว้าว ดูฉันสิ ฉันมันรัดมาก เครื่องประดับใหม่ แล้วก็มีมังกรด้วย ว้าว ขอบคุณนะจินนี่
Very much.
ตอนนี้ฉันเป็นไงล่ะ ดูลุคใหม่ของฉันสิ
Oh, that's just amazing.
ฮะ
Quite amazing.
นี่ จินนี่ ตอนนี้เธอต้องฟังคำขอของฉัน โอ้ไม่นะ อย่าไปรบกวนจินนี่ จินนี่เป็นของฉันแล้ว นี่ ตะเกียงเป็นของฉันนะ จินนี่ก็ด้วย โอ้ไม่นะ โอ้โอ้ ฮะ ตอนนี้มันเป็นของฉันแล้ว เจ๋งเลย นี่จินนี่ ฉันอยู่ที่นี่แล้ว เปลี่ยนพวกเขาให้เป็นกบได้ไหม ได้เลย ว้าว ทำได้ดีมากจินนี่ สุดยอดเลย ฮ่าฮ่า ขอบคุณนะ ดีใจที่ได้ช่วย ลาก่อน ฮะ นี่มันตลกมาก